คำทำนายอีสานโบราณ ภัยพิ-บัติทำนาย ฉบับลาว คำทำนายอีสานโบราณ นาจะเป็นบ้าน เกียจคร้านจะอดตาย ภูเขาจะย้าย แผ่นดินจะเดิน พระจะไม่เชื่อสมภาร พญามารจะสู้ผู้ครองเมือง เสือเหลืองจะปล้นบ้าน ห้วยหนองคลองจะแคบ แกลบจะมีราคา หมูหมาคนตายไม่ต้องเป็นไข้ โรคใหม่จะมากินคน ไอ้ตีนมนจะออกเขา เสาจะกินเงิน มนุษย์เดินดินจะกินน้ำพญานาค คนทุกข์ยากจะแห่เข้าเมือง คนนุ่งผ้าเหลืองจะเอาเมีย คนจะเกิดเหลือน้อยลง สัตว์ป่าดงพงพีจะสูญพันธุ์ คนคุยกันจะชักหาง ขุนนางจะขอทาน ชาวบ้านจะออกรบ ศพจะเกลื่อนเมือง นาจะเป็นบ้านหมายความว่า เกษตรกร นาจะไม่มีอีกต่อไป เพราะคนสมัยนี้หันไปเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ เป็นพนักงานบริษัท บ้าน โดยลืมไปว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม เมื่อคนไทยหันมาเป็นผู้บริโภค ในขณะที่การผลิตข้าวและพืชผลทางการเกษตรลดลง พืชผลจะแพงหูฉี่ ตอนนี้ยังไม่เป็นไร เพราะยังมีสัดส่วนการผลิตครึ่งต่อครึ่ง แต่เมื่อใดคนทำนาลดลงมากกว่านี้ เราอาจได้เห็นข้าวถุงละ500 เกียจคร้านจะอดตาย หมายความว่า เมื่อสังคมมีแต่เงิน มีเงินเป็นพระเจ้า ต่างคนต่างต้องแข่งแย่งชิงดี เพื่อได้มาทุกวิถีทาง ซึ่งชื่อเสียง เกียรติยศ และอาหารการกิน แน่นอนว่าผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ผู้พิกลพิการ ตลอดจนถึงคนขี้เกียจทำงาน อาจต้องอดอยากสักวัน เมื่อข้าวแพงถึงจุดสูงสุด ภูเขาจะย้าย แผ่นดินจะเดิน หมายความว่า ภูเขาเป็นตัวแทนแห่งความสูงสุด หมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นประมุขของชาติ เมื่อคนไทยไร้ความสามัคคี สถาบันกษัตริย์ก็จะปลีกตัวออกไป วางอุเบกขา ไม่ยุ่งเกี่ยว ปล่อยให้ประชาชนผู้มีทิฐิ แตกแยกทะเลาะกัน ดูได้แถวหน้าสภา พระจะไม่เชื่อสมภาร พญามารจะสู้ผู้ครองเมือง หมายความว่า ลูกน้องจะไม่เชื่อเจ้านาย ผู้ใต้บังคับบัญชาจะไม่เชื่อฟังหัวหน้า เมื่อมีวุฒิการศึกษาสูงต่ำทัดเทียมกัน ย่อมจะเกิดทิฐิมานะ ว่าตูก็เก่ง จะไปฟังทำไม ประชาชนไม่เชื่อรัฐบาล นักเรียนจะไม่เชื่ออาจารย์ พระจะไม่เชื่อเจ้าอาวาส ความวุ่นวายจะแผ่ซ่านไปทั่วทุกหัวระแหง ด้วยกำลังแห่งทิฐิมานะของมนุษย์ เสือเหลืองจะปล้นบ้าน ห้วยหนองคลองจะแคบ หมายความว่า เมื่อประชาชนในชาติทะเลาะกัน ชาวต่างชาติย่อมกอบโกยผลประโยชน์จากการทะเลาะกันของคนในชาติ ห้วยหนองคลองบึง เป็นตัวแทนแห่งความเอื้ออารีของคนไทย เมื่อห้วยหนองแคบ หมายความว่า คนไทยจะไม่เอื้ออารีกันเหมือนเมื่อก่อน เมื่อต่างฝ่ายต่างมีมานะทิฐิ ไม่ยอมลดราวาศอกกัน เพราะกลัวเสียหน้า ความหายนะย่อมมาเยือน แกรบจะมีราคา หมายความว่า แกรบ หมายถึง คนชั้นต่ำ มีวุฒิการศึกษา แต่ไม่มีหัวคิด ไร้สำนึกรับผิดชอบต่อสังคม อาศัยอำนาจของตนเอง จะเป็นใหญ่ครองบ้านครองเมือง โดยไม่สนกฎหมาย ไม่สนหลักประชาธิปไตย ไม่สนใจความเดือดร้อนของใคร อาศัยทิฐิของตนเอง จะเป็นใหญ่ สร้างเครดิตให้ตัวเอง ความหายนะย่อมมาเยือน หมูหมาจะตายโดยไม่เป็นไข้ โรคใหม่จะมากินคน หมายความว่า เมื่อเกิดภาวะโลกร้อน เชื้อโรคที่หลับไหลอยู่ใต้ดิน เป็นเชื้อโรคโบราณสมัยยุคดึกดำบรรพ์ย่อมกลับมาระบาดอีกครั้ง ฆ่าชีวิตผู้คนในทันที โดยไม่มีอาการป่วย ดังที่เราได้เห็นได้ยินกันในปัจจุบันนี้ ไอ้ตีนมนจะออกเขา หมายความว่า อันนี้ไม่รู้ความหมาย แต่เท่าๆที่คิดดู น่าจะหมายถึง คนที่มีความสามารถ ทนเห็นบ้านเมืองวุ่นวายไม่ไหว จึงต้องออกมาแก้วิกฤตชาติ เพราะตีนมนเป็นลักษณะเท้าของคนมีความคิด และมีความสุขุมด้วยปัญญา เสาจะกินเงิน หมายถึง ตู้ ATM มนุษย์เปลี่ยนจากการใช้เบี้ยในสมัยก่อน มาเป็นแบบ e-money แทน ระบบเงินจะใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลัก มนุษย์เดินดินจะกินน้ำพญานาค หมายถึงสึนามิ คนทุกข์ยากจะแห่เข้าเมือง ก็เห็นเห็นกันอยู่ คนผ้าเหลืองจะเอาเมีย อันนี้ก็เห็นอยู่ประจำ คนเกิดจะเหลือน้อยลง ด้วยการคุมกำเนิด คนคุยกันจะชักหาง หมายถึงการยกหาง หรือการยกตนข่มท่าน เมื่อมีความรู้ แน่นอนว่า ย่อมต้องมีการอวดโอ้ ดูถูกคนที่ต้อยต่ำกว่าตน ขุนนางจะขอทาน หมายถึง ข้าราชการดีๆ จะถูกปลด ข้าราชการเลวๆ จะถูกบรรจุ คนดีไร้ที่พึ่งพิง ชาวบ้านจะออกรบ ศพจะเกลื่อนเมือง หวังว่าข้อสุดท้าย คงจะไม่จริง แล้วคุณล่ะ มีความคิดเห็นยังไงกับคำทำนายของคนโบราณ ภัยพิ-บัติทำนายฉบับลาว เรามาฟังคำทำนายจากคัมภีร์ใบลานที่ตกลงมาสู่วัดแห่งหนึ่ง ในแขวงอัตตปือ ประเทศลาว ข้อความเริ่มที่ ข้าพเจ้า คนเขียนเผยแพร่ บอกว่าได้รับรู้จากพระอาจารย์ ผู้ทรงศีลองค์หนึ่ง เผยแพร่ให้ทราบจึงเกิดศรัทธา เสียสละทรัพย์ส่วนตัว พิมพ์แจกจ่ายมายังชาวพุทธทั้งหลาย เพื่อเป็นการกุศล และพิจารณาด้วยตนเอง ถึงมหันตภัยของโลกาภิวัตน์ซึ่งจะเกิดขึ้นตามพุทธทำนาย การทำนายหายนะต่างๆที่จะเกิดขึ้น เราขอคัดมาเพียงบางตอนดังนี้ ในปีระกา ปีจอนี้ มีเรือนแล้วจะไม่มีคนอยู่ มีนาไม่มีคนทำ เดือน 7จะมีงูเต็มไปทั่ว ถึงเดือน 11 คนบาปจะตาย เพราะไม่ซื่อสัตย์ จะมีภัยต่างๆดังนี้ 1. จะมีสงครามเกิดขึ้นทางน้ำ ถ้าน้ำจะมีอันตราย 2. จะเกิดนอนไม่หลับ 3. ผัวเมียจะไม่เห็นหน้ากัน 4. ทั้งลูกทั้งหลานจะไม่เห็นหน้ากัน 5. คนจะตายทั่วทั้งทวีป แต่ว่าการตายจะไม่มีคนฝัง คนเผา ไม่มีผ้านุ่งผ้าถุง มีข้าวไม่มีคนกิน เพราะการกระทำบาปทั้งหลาย ในจำนวนคน 10,000 คน จะตายเหลือแค่ 1,000 คนเท่านั้น จะเกิดโจรผู้ร้ายเรียกค่าคุ้มครอง เสือร้ายต่างๆจะเกิดขึ้น 4-5-6 ปี ไปจนถึงปีชวด ก็จะหมดกันแล้ว บ้านเมืองไม่สบายใน 5 ปีนี้ มันร้อนเต็มทีแล ยังมีภัยอีกอย่างว่า ถ้ามีคนมาเรียกอย่าขาน กลัวผีมันมาเห็น เดือน 6 ออกใหม่ ค่ำหนึ่ง กับเดือนแรม 9 ไม่ให้ตักน้ำ ให้ตักไว้ก่อน กลัวผีมันเอายาใส่กินแล้วตาย น้ำอุบาทจะท่วมโลก โดยบังเอิญทั่วทั้งทวีป คิดกลัวจะไม่ถึงปีระกาและปีชวด ถ้าไม่เชื่อ เดือน 12 จะบันดลให้คนออกเลือดแล้วตาย ในปีจอต่อปีกุล ยามเดือนแจ้งจะเกิดมีงูพิษออกมาฉกกัดให้ตาย ฝูงชนทั้งหลายจะได้รับความเดือดร้อนหลายประการ เช่น ทุกข์ยากร้อน เพราะศึกสงครามไม่เสร็จสิ้น ทุกข์ยากร้อน เพราะไม่มีน้ำมีไฟ ทุกข์ยากร้อน เพราะไม่มีใครดูแลใคร ทุกข์ยากร้อน เพราะไม่มีใครอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ทุกข์ยากร้อน เพราะไม่มีผู้เฒ่าผู้แก่ ทุกข์ยากร้อน เพราะไปต่างประเทศสะดวก ทุกข์ยากร้อนนอนไม่หลับ ในปีจอนี้ เมืองเวียงจันทร์จะมีองค์ฤาษีทองคำ ลาสิกขาบวชมาเป็นพ่อค้า ในปีจอออกใหม่8 ค่ำ ห้ามไม่ให้ตักน้ำอาบน้ำกิน ตามห้วยหนองคลองบึง หลังพระอาทิตย์ตกดิน หรือก่อนมืดค่ำ พระยายมราชจะนำเอาพิษพ่นลงมายังโลกมนุษย์ ในปีจอนี้ เมืองกรุงเทพมหานคร จะพังทลาย ในเวลาไก่ขัน พระอินทร์จะลงโทษกับมนุษย์ใจบาป9ข้อ นับแต่ปีจอถึงปีกุล คือ 1. จะทำให้เกิดภัย ลมแรง แผ่นดินไหว 2. จะเกิดไฟไหม้ 3. จะเกิดน้ำท่วม 4. จะเกิดฟ้าผ่า 5. จะทำให้เกิดเดือดร้อน ร้อนหลาย หนาวหลาย 6. จะเกิดสารพิษต่างๆ อากาศ อาหารเป็นพิษ 7. จะเกิดสารโรค พยาธิร้าย 8. จะเกิดอดอยาก 9. จะเกิดอาฆาต ฆ่าฟันกันเอง สำหรับคนบาป มหันตภัย9อย่างนี้ จะหลุดพ้นแต่บุคคลผู้มีใจบุญใจกุศล ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น จะเกิดภัยพิบัติในระยะไม่กี่ปีนี้ และมีภัยอีกอย่างหนึ่ง คนบาปมากในที่ต่างๆ มาทำให้เกิดพิษแก่ข้าว ถั่ว งา ให้เป็นพิษ ทำนาไม่ได้ข้าว ปลูกถั่วงาไม่มีผล ไม่มีหน่วย เงิน30 บาท ซื้อข้าวไม่พออิ่ม คนจะอดอยากจะตาย เพราะอดข้าว อีกอย่างหนึ่ง จะตายทางน้ำมาก เช่น ฝนตกลงมาเป็นพิษ ถูกเนื้อตัวเป็นผื่นคัน เป็นเม็ด เกิดน้ำเหลือง หรือเปื่อยเน่า รักษาไม่หาย อีกอย่างหนึ่ง จะมีโจรผู้ร้ายใจบาปมาก ฆ่าพ่อตีแม่ตนเอง เหยียบย่ำศาสนา ใจบาปทำความเดือดร้อน เรียกค่าคุ้มครองทั่วๆไป จนเกิดความหวาดกลัว และยังมีภัยเกิดจากสงคราม ทำให้คนทั่วทวีปล้มตายกันมากแท้ จะหนีไปอยู่ในป่า ในแนว ในหลุมก็ตายไม่เหลือ แล้วจะเกิดอุบาท ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงกระทันหัน เป็ดไก่วัวควายจะตายมาก แม้คนก็จะตายตาม แล้ว5ทวีปจะหนีในการบริหารประชุมกัน ก็จะเกิดสงคราม เพราะคนใจบาปมาก สุดท้าย เอาเป็นว่าที่คัดมาเล่าให้ฟัง เพื่อให้เห็นถึงการกระจายข่าวประสาชาวบ้านอย่างหนึ่ง อีกประการหนึ่ง เพื่อเตือนสติกันอยู่เสมอ ว่าอย่าตั้งตนในความไม่ประมาทตามคำสอนของพระพุทธองค์